ภาพจะอธิบายในเรื่องของวิวัฒนาการทางจิตเริ่มแรกเลยเนี่ยในหลักการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณโยม ถ้าอ้างอิงตามหลักการทางวิทยาศาสตร์เนาะ ในหลักของควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยกล่าวไว้ว่าโลกนี้เนี่ยคุณโยมมีสสารและพลังงานอยู่ ไอ้คำว่าสสารและพลังงานตามคำกล่าวของควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย มันจะไปตรงกับคำคำหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่าจักรวาลหรือโลกธาตุนี้เนี่ยมีรูปกับนาม รูปกับนามมีแค่2อย่างนี่นะ นั้นในหลักของควอนตัมฟิสิกส์ก็มีอยู่แค่2อย่างคือมีสสารและมีพลังงาน สสารคืออะไร สสารก็คือสิ่งที่เป็นรูป สิ่งที่เป็นรูป และพลังงานก็คือสิ่งที่เป็นนาม มีแค่2อย่างนี้นะ ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์และหลักการทางพุทธศาสนานั้น เมื่อโลกนี้มีเพียงแค่สสารและพลังงานเนี่ย จุดสำคัญมันก็คือว่าพลังงานกับสสารหรือรูปกับนามเนี่ยคือสิ่งเดียวกันนะคุณโยมนะ แต่เรียกในศัพท์ที่แตกต่างกันเพียงแค่นั้นเอง ดังนั้นพลังงานกับสสารเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะได้ เปลี่ยนแปลงสถานะได้ ทำไมสสารและพลังงานถึงสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้คุณโยม ไม่ว่าจะเป็นสสารหรือเป็นพลังงานก็คือสิ่งเดียวกัน แต่อยู่ในสถานะที่แตกต่างกันแค่นั้นเอง ดังนั้นก็แปลว่าสถานะของพลังงานกับสสารมันคือสิ่งเดียวกัน แต่อยู่ในภาวะที่ต่างกัน กลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของจักรวาลหรือจุดกำเนิดของจิตเนี่ยที่เราเคยศึกษาในเรื่องของวัฏจักรของจิตนี่คุณโยม เราเคยศึกษาแล้วก็เราจำมาว่าจิตเริ่มแรกเดิมทีของเรานั้นเป็นจิตประภัสสรนะคุณโยมเนาะ เป็นจิตประภัสสรนะ สว่างไสว เป็นจิตบริสุทธิ์นะ อันนี้คือจิตที่เราเคยศึกษากัน ฉะนั้นถ้าอ้างอิงจากคำกล่าวทฤษฎีของฟิสิกส์ควอนตัมแล้วเนี่ยคุณโยม หมายความว่าในขณะหนึ่งที่โลกถือกำเนิดขึ้นมาจากทฤษฎีที่หนึ่งที่ ทั่วโลกให้การยอมรับก็คือทฤษฎีของ Big Bang เนี่ย ทฤษฎี Big Bang ที่ก่อกำเนิดจักรวาลหรือก่อกำเนิดเอกภพเนี่ยคุณโยม เริ่มแรกเนี่ยสสารและพลังงานทุกอย่างเนี่ยรวมกันอยู่ณจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดและเล็กกว่าจุด นั้นขนาดของพลังงานที่มีมวลเป็นอนันต์คือมวลนับไม่ได้คือหมายความว่ากาแล็กซี่เป็นล้านล้านกาแล็กซี่เนี่ยรวมกันอยู่ณกระจุกหนึ่งซึ่งมีขนาดเท่ากับอะไรคุณโยม ขนาดเท่ากับเพียงแค่นิวเคลียสของอะตอม ถ้าคุณโยมเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาก็จะเข้าใจว่าขนาดของอะตอมเนี่ยเล็กมากคืออะตอมเป็นสิ่งที่เรียกว่าสสารได้เป็นสิ่งสุดท้ายและไม่สามารถแบ่งไปได้อีก อันนี้คือสสารในส่วนที่เล็กที่สุดเนาะ ซึ่งถ้าว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย เมื่ออะตอมเป็นสสารที่มีขนาดเล็กที่สุดและไม่สามารถแบ่งออกได้อีก ถ้าแบ่งอะตอมออกไปอีก อะตอมนั้นจะกลายเป็นอะไรคุณโยม จะกลายเป็นพลังงาน และพลังงานนั้นอ่ะมันถูกเรียกว่าที่เล็กลงไปกว่านั้นอ่ะ เล็กลงไปกว่าอะตอมน่ะ เมื่อมันเปลี่ยนเป็นเพียงแค่พลังงานแล้วเนี่ย มันจึงไม่มีรูปร่าง เป็นเพียงแค่พลังงาน ดังนั้นเนี่ย ในเอกภพหนึ่งเอกภพเนี่ยคุณโยมรวมกันอยู่อย่างหนาแน่นจึงเรียกว่าเป็นมวลที่เป็นอนันต์คือมวลนับไม่ได้มวลมหาศาลแต่รวมกันอยู่ณจุดๆเดียวซึ่งมีขนาดเล็กมากกว่าอะตอมเนี่ยดังนั้นเมื่อพลังงานเหล่านี้มารวมกันมากมายมหาศาลขนาดนี้คุณโยมแน่นอนว่าพลังงานเหล่านี้ถูกอัดแน่นและเกิดความร้อนขึ้น เกิดความร้อนขึ้นอย่างมหาศาลคุณโยมพอมันเกิดความร้อนสะสมเข้าสะสมเข้าเนี่ยไอ้ความร้อนเหล่านี้จะกลายเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาฟิชชันปฏิกิริยาฟิชชันก็คือการปลดปล่อยพลังงานที่อยู่รวมกันอย่างหนาแน่นคุณโยมก็คือการระเบิดที่เราเรียกว่าบิ๊กแบงเนี่ยระเบิดออกมา กลายเป็นการปลดปล่อยพลังงานออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือจุดเริ่มต้นของเอกภพ ไม่ใช่เพียงแค่กาแล็กซี่นะทั้งเอกภพโดยที่ในที่เราเคยศึกษาเรื่องของโลกและจักรวาลมาเนี่ย เอกภพเนี่ยมันรวมเอากาแล็กซี่เป็นล้านล้านกาแล็กซี่อยู่ในนั้นเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเอกภพดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นสรรพสิ่งใดๆในโลกนี้หรือในจักรวาลนี้เนี่ยเคยรวมกันอยู่ณจุดจุดเดียวและเป็นเพียงแค่พลังงานหนึ่ง ดังนั้นเมื่อมันถูกปลดปล่อยออกมาเนี่ยคุณโยม พลังงานต่างๆก็กระจัดกระจายออกไปตามที่ต่างๆในกาแล็กซี่แห่งนี้และพลังงานเหล่านั้นเนี่ยคุณโยม มีพลังงานตัวหนึ่งที่มีลักษณะแปลกจากพลังงานตัวอื่นสิ่งนั้นเราเรียกว่าจิต เราเรียกพลังงานนั้นว่าจิตนะดังนั้นจิตเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งแต่พลังงานนี้มีลักษณะพิเศษกว่าพลังงานรูปแบบอื่นคือ มีลักษณะที่รู้ และสั่งสมความรู้นี่ภาวะเริ่มแรกของจิตนะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อจิตเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าพลังงานย่อมมีแสงในตัวเองและบริสุทธิ์คุณโยมเข้าใจคำว่าพลังงานบริสุทธิ์ไหม พลังงานบริสุทธิ์ที่เกิดณขณะการเริ่มแรกของโลกและจักรวาลแห่งนี้หลังจากการระเบิดของทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยสสารหรือพลังงานต่างๆกระจัดกระจายออกไปอนุภาคมูลฐานที่เรียกว่าควาร์กซึ่งเป็นพลังงานนี่นะไม่ว่าจะเป็นควาร์กเป็นอิเล็กตรอนเป็นโฟตอนต่างๆเนี่ยกระจัดกระจายออกไปคุณโยมเมื่อกระจัดกระจายออกไปแล้วเนี่ย <coughs> จิตก็เป็นพลังงานหน่วยหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น นี่คือจุดเริ่มแรก ของจิตเนาะ ดังนั้นพลังงานอื่นๆก็มีลักษณะเหมือนกันคือมีแสงและมีความบริสุทธิ์เพราะยังไม่มีพันธะคือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างพลังงานที่เป็นปฏิภาคกันและกัน คือเป็นขั้วตรงข้ามก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างนั้นจนกว่าอะไรคุณโยมจนกว่าอุณหภูมิขณะนั้นจะลดลงคืออุณหภูมิในเอกภพ มันลดลงพออุณหภูมิมันเริ่มลดลงเนี่ยไอตัวพลังงานเนี่ย มันจึงเกิดการรวมตัวกันโดยที่การรวมตัวกันในครั้งแรกเนี่ย เป็นการรวมตัวของอะไรคุณโยมโปรตอนและนิวตรอนนะโปรตอนและนิวตรอนคืออะไรโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยเป็นนิวเคลียสของอะตอมก่อนที่จะก่อกำเนิดมาเป็นสสารยังเป็นพลังงานอยู่ ทีนี้ตัวโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยไอตัวโปรตอนเนี่ยมี มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนะนิวตรอนมีประจุไฟฟ้าเป็นกลางพอรวมตัวกันเข้าแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์เพราะเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ยึดเอาสิ่งใดๆมาห่อหุ้มหรือมาเป็นพันธะของพลังงานเหล่านี้นั้น ตัวเริ่มแรกหรือจิตของเราก็มีลักษณะคล้ายกันคือว่าเมื่อณขณะนั้นจิตยังไม่ดึงสิ่งใดๆมาห่อหุ้มจิตล่องลอยอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าการเผาไหม้หรือผ่านพลังงานความร้อนต่างๆเพราะณขณะนั้นเนี่ยณการระเบิดณขณะนั้นนะมันมีความร้อนมากมายมหาศาลเนี่ยคุณโยมพลังงานณขณะนั้นจึงเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์เนาะเพราะเป็นพลังงานที่ยังไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดเลยมีเพียงแค่ประจุที่เป็นของตัวเองอยู่แต่เมื่ออุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆเนี่ยคุณโยมไอตัวโปรตอนและนิวตรอนสุดท้ายเนี่ยคุณโยมก็จะดึงเอาอิเล็กตรอนซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็เป็นอนุภาคของพลังงานอนุภาคหนึ่งมีประจุไฟฟ้าเป็นลบซึ่งอะไรตรงข้ามกับโปรตอนบวกและลบเริ่มดึงเข้าหากันด้วยแรงนิวเคลียร์ไฟฟ้าอย่างเข้มดึงไว้ซึ่งกันและกันอันเนี้ยในส่วนเนี้ยถ้าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเรียกว่าจิตมันเริ่มดึงสิ่งต่างๆมาห่อหุ้มจิตแล้วจากที่เป็นพลังงานเริ่มเป็นสสาร นี้ ไอตัวที่เป็นพลังงานกลายเป็นสสารเนี่ยคุณโยมเมื่อเกิดการรวมตัวกันของโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนเนี่ยมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าสสารหรือรูปที่จับต้องได้ขึ้นเป็นครั้งแรกเนาะ ดังนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยโดยที่อะตอมแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณโยมหรือเป็นนิวเคลียสแรกๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นนิวเคลียสของไฮโดรเจนกับฮีเลียมซึ่งมีความร้อนเพราะว่าในเอกภพหรือจักรวาลแห่งนี้ประกอบด้วยความร้อนเท่านั้นเนาะ จนกว่ามันจะเย็นลงไอ้พวกฮีเลียมแล้วก็ ไฮโดรเจนเหล่านี้เนี่ยก็เกิดเป็นดาวฤกษ์ก่อนนะ ก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ก่อนจากนั้นเศษของดาวฤกษ์จึงจะก่อเกิดเป็นอะไรเป็นโลกเป็นดาวเคราะห์และเป็นเทหวัตถุอื่นๆที่เหลือ เมื่อจิตถูกวิวัฒนาการมาอย่างนี้เมื่อจิตเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างจากพลังงานรูปแบบอื่นๆคือพลังงานตัวนี้มันมีความรู้และสั่งสมความรู้ ไม่เหมือนกับพลังงานอื่นที่มีเพียงแค่แสงและความบริสุทธิ์แต่พลังงานที่เรียกว่าจิตเนี่ยมีความรู้และสั่งสมความรู้แต่นะคุณโยมนะแต่เมื่อมันมีความรู้และสั่งสมความรู้เนี่ยมันจึงแตกต่างจากพลังงานทั่วไปที่ไม่รู้และไม่สั่งสมความรู้ พลังงานเหล่านั้นจึงอะไรจึงไม่เกิดวิวัฒนาการ แต่ไอตัวพลังงานที่เรียกว่าจิตเนี่ยเมื่อมันมีความรู้และมันสั่งสมความรู้พลังงานเหล่านั้นสั่งสมความรู้ก็จะเกิดวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆอันนี้พอเข้าใจคุณโยมนะดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นพลังงานย่อมมีแสงในตัวเองนะและมีความบริสุทธิ์แต่ เมื่อมีแสงและมีความบริสุทธิ์ณขณะนั้นเนี่ยจิตมันก็เรียกว่ามันก็โง่บริสุทธิ์เหมือนกัน ไม่ใช่จิตนิพพานนะแม้จะมีแสงในตัวเองแม้จะมีความบริสุทธิ์ในตัวเองเพราะยังไม่เกาะเกี่ยวกับพันธะใดๆนะแต่ก็โง่บริสุทธิ์เพราะไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ความเป็นจริงไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มีเพียงแค่รู้และสั่งสมไปเรื่อยๆรู้และสั่งสมไปเรื่อยแต่ไม่รู้ความเป็นจริงหรือแม้จิตจะบริสุทธิ์ก็ยังเป็นจิตที่โง่อย่างบริสุทธิ์นั่นเอง อันนี้จิตเริ่มแรกในจิตประภัสสร มีคำคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์หลายท่านเรียก จิตตัวนี้ว่าฐีติภูตัง อันนี้เป็นต้นตอของจิตที่นำพาและวิวัฒนาการจนมาเกิดการเวียนว่ายตายเกิดนะคุณโยมเนาะนั้นถ้าจิตเป็นหนึ่งหน่วยพลังงานนะคุณโยมซึ่งล่องลอยอยู่ในอวกาศหรือบรรยากาศเนี่ย ที่กำลังถูกเผาไหม้และเร่าร้อนเนี่ยคุณโยมเมื่ออุณหภูมิเหล่านั้นลดลงเรื่อยๆไอหน่วยพลังงานหรือจิตที่ล่องลอยเนี่ยก็จะจับเอาธาตุอื่นๆมาคลุมและห่อหุ้มจิตขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยจนสุดท้ายทำไมคุณโยมจนสุดท้ายเมื่อถูกห่อหุ้มจึงไม่สามารถรับรู้โลกภายนอกได้เพราะมันห่อหุ้มหนาเกินไป มันไม่สามารถรับรู้โลกภายนอกได้ แต่มันมีความฉลาดก็คือว่าอะไรจึงสร้างช่องทางเชื่อมต่อโลกภายนอกเรียกว่าอายตนะ6ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเนี้ยวิวัฒนาการของจิตดังนั้นเมื่อมีสังขารแล้วเนี่ยคุณโยมวิวัฒนาการทางจิตเนี่ยเมื่อมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าช่องทางการรับรู้หรือช่องทางการเชื่อมต่อโลกภายนอกผ่านทางตาให้รับรู้ภาพผ่านทางหูเพื่อรับรู้เสียงผ่านทางลิ้นเพื่อรับรู้รส ผ่านทางกายเพื่อรับรู้สัมผัสผ่านทางจมูกเพื่อรับรู้กลิ่นและผ่านทางใจเพื่อรับรู้อารมณ์อันนี้คือองค์ประกอบของวิวัฒนาการทางจิตแต่ว่ามันเป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อจิตหรือพลังงานตัวนี้เนี่ยสร้างช่องทางเชื่อมต่อโลกภายนอกแล้วเนี่ยหรือเมื่อมันมีสังขารขึ้นมาคุณโยมมันทำให้มีความสุขนะแต่ว่ามันมีความสุขก็จริงแต่มันมีเรื่องตลกก็คือว่ามันกลับหลงในสังขารและยึดมั่นในสังขาร เป็นกลายเป็นอะไรกลายเป็นอุปทานและขันธ์ห้าไปยึดมั่นในอุปทานยึดมั่นในขันธ์ห้ายึดมั่นในร่างกายยึดมั่นในสังขารเพราะอะไรคุณโยมมันโง่บริสุทธิ์ไง มันมองไม่เห็นตามความเป็นจริงนั้นจึงภาพจึงบอกว่าจิตประภัสสรเริ่มแรกคือจิตนิพพานไหมไม่ใช่จิตนิพพานเพราะอะไรเพราะมันโง่บริสุทธิ์ดังนั้นเมื่อจิตวิวัฒนาการมาอย่างนี้คุณโยมจากพลังงานที่สั่งสมความรู้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะมาเป็นสังขารหรือเป็นมนุษย์เนี่ยคุณโยมนะจิตที่รับรู้และสั่งสมความรู้ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะพัฒนามากลายเป็นกึ่งธาตุรู้ก่อน กึ่งธาตุรู้ก็เช่นอะไรคุณโยมเซลล์ที่อยู่ในร่างกายเราแต่ละเซลล์เนี่ย1เซลล์เนี่ยคุณโยมทำหน้าที่อะไรบ้าง1กิน2ขับถ่ายและ3ทำหน้าที่เฉพาะกิจ แต่ละเซลล์นะและเซลล์ในร่างกายของเราก็มีการเวียนว่ายตายเกิดในระดับเซลล์เหมือนกัน เซลล์เราตายทุกวันนะและมีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนทุกวันนะอันเนี้ยเรียกว่ากึ่งธาตุรู้ ยังไม่ใช่ธาตุรู้ที่แท้จริง ดังนั้นเมื่อเป็นกึ่งธาตุรู้แล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เมื่อทำหน้าที่เฉพาะกิจมีหน้าที่อะไรก็ทำไปไม่มีอิสระในการคิดเองแต่มีหน้าที่ในการทำตามคำสั่งของจิตที่เป็น dictator คือเป็นเผด็จการนะเป็นจิตใหญ่คือเป็นจิตที่เรายึดถือนะสั่งการอีกทีนึงอันนี้เรียกว่าเป็นกึ่งธาตุรู้เพราะอะไรมันเรียนรู้อารมณ์ร่วมกับเราถ้าเรารู้สึกโกรธนะคุณโยมนะถ้าจิตของเรารู้สึกโกรธนะเซลล์ทุกเซลล์เนี่ย มันจะรับรู้อารมณ์โกรธของเราคืออะไรคุณโยมบางคนก็โกรธเนี่ยตัวสั่นบ้างตัวร้อนบ้างดังนั้นเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยจึงเรียนรู้อารมณ์ร่วมกับจิตของเราเพราะเป็นกึ่งธาตุรู้ แต่ไม่มีอำนาจในการคิดการวิเคราะห์การตัดสินใจใดๆนะทำหน้าที่เพียงแค่ตามอำนาจสั่งการของจิตเรามันจึงเรียกว่าเป็นกึ่งธาตุรู้ในระดับเซลล์นะนี่เป็นวิวัฒนาการก่อนที่จะมาเป็นมนุษย์หรือเป็นจิตที่เป็นเผด็จการหรือสั่งการร่างกายได้คุณโยมจากกึ่งธาตุรู้เนี่ยเมื่อเซลล์ต่างๆเนี่ยเซลล์กินได้ไหมคุณโยมเซลล์ต้องรับพลังงานนะเซลล์ต้องรับพลังงานจากอะไรบ้างคุณโยมรับ ออกซิเจนจากเลือดเนาะรับพลังงานจาก สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยรับออกซิเจนจากการแลกเปลี่ยนอากาศภายในปอดนี่คุณโยมพลังงานเหล่านี้ถูกนำไปโดยเลือดแล้วก็ไปสู่เซลล์ต่างๆเพื่อให้เซลล์เหล่านั้นได้กินนั่นแหละก็คือได้มีพลังงานในการดำเนินทำหน้าที่แล้วเมื่อเซลล์เหล่านี้ได้รับพลังงานแล้วเนี่ยมีของเสียไหมก็มีของเสียก็ถ่ายออกมากับเส้นเลือดดำแล้วก็ เข้าออกสู่ระบบขับถ่ายของร่างกายในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหงื่อเป็นลมหายใจหรือเป็นระบบขับถ่ายอื่นๆ อันนี้คือธาตุกึ่งรู้หรือเรียกว่ากึ่งธาตุรู้ก่อนที่จะวิวัฒนาการมาถึงขั้นสูงสุดเนี่ยเป็นกึ่งธาตุรู้ก่อนเป็นจิตเป็นกึ่งธาตุรู้จากเป็นกึ่งธาตุรู้แล้วจึงเป็นธาตุรู้ในขณะที่เป็นกึ่งธาตุรู้เนี่ยคุณโยมถ้าจะมองให้เห็นภาพสักหน่อยก็ คุณโยมเคยดูข่าวเนาะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นม็อบนะคุณโยมนะเห็นม็อบนะไม่ว่าจะเป็นอดีตก็ตามหรือหลายๆปีที่ผ่านมาหลายสิบปีที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันเนี่ยเห็นม็อบเนี่ยเราจะคิดถึงเรื่องหนึ่งคือจิตวิทยาหมู่ จิตวิทยาหมู่เนี่ยคุณโยม เมื่อเราตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในม็อบนั้นนะเปรียบเทียบเราเนี่ยเป็นเซลล์เซลล์หนึ่งนะอันนี้คือการเปรียบเทียบเซลล์กึ่งธาตุรู้กับสิ่งที่สามารถมาจับต้องได้คุณโยมเนาะคือเมื่อเราไปอยู่ในม็อบเนี่ย เราไม่ต้องคิดอะไรเขาบอกให้ปรบมือแล้วก็ปรบเขาพูดเขาเฮ่แล้วก็เฮ่นะพอเขาพูดให้เราโกรธเราก็เริ่มโกรธตามอันนี้คือลักษณะของธาตุกึ่งรู้เหมือนกัน ในสังขารของเราในที่เป็นเซลล์เนี่ยเมื่อจิต ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย รู้สึกอย่างไรเซลล์ในร่างกายก็จะรับรู้อารมณ์นั้นตามไปด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีสมมุติว่าเดี๋ยวเราอยู่ในม็อบเนี่ยคุณโยมเราก็ทำตามเขาไป เขารู้สึกยังไงเรามักจะมีอารมณ์ร่วมเหมือนกันนะอันนี้คือลักษณะของกึ่งธาตุรู้ของเซลล์นะ พอเรามีเพื่อนอยู่คนนึงเนี่ยที่มีความเห็นไม่ตรงกับเราเนี่ยแล้วพามาม็อบเนี่ยคุณโยม ไอ้เพื่อนคนนี้มันก็จะมันนั่งหน้าบึ้งตึงไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มี ปฏิกิริยาอะไรมีแต่ความคัดค้านภายในจิตคุณโยมอยู่ไม่นานหรอก เดี๋ยวกาดก็มาจับโยนออกไปคุณโยมก็เหมือนกันในเซลล์ของเราเนี่ยเมื่อมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อร่างกายเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็จะจัดการแล้ว ดังนั้นเซลล์ทุกเซลล์จะมีหน้าที่เฉพาะกิจและจะทำเพียงแค่เฉพาะหน้าที่ของมันไม่มีความคิด ไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆทำตามหน้าที่เฉพาะกิจอันนี้คือลักษณะของเซลล์นะ จากกึ่งธาตุรู้เนี่ยคุณโยมพอมันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจากกึ่งธาตุรู้กลายเป็นธาตุรู้แต่เป็นธาตุรู้ระดับปฐมภูมิก่อนนะเนี่ยจึงเริ่มเรียกว่าจิตได้แล้ว ตัวเนี้ยเป็นจิตจริงๆคือเป็นธาตุรู้ระดับปฐมภูมิสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เองอย่างอิสระอันเนี้ยจึงเรียกว่าจิตถ้าไม่สามารถดำรงชีวิตได้เองอย่างอิสระยังไม่เรียกว่าจิตนะเป็นเพียงแค่ธาตุรู้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสามารถดำรงชีวิตเองได้อย่างอิสระจะมีกี่เซลล์ก็ตามเริ่มเป็นจิตแล้ววิวัฒนาการแรกๆคืออะไรคุณโยมสัตว์เซลล์เดียวไง อย่างเช่นอะไรบ้างอะโปรโตซัวมีบ้าพารามิเซียมเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆนะสัตว์เซลล์เดียวเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างอิสระแต่ ก็เรียนรู้มาระดับหนึ่ง อย่างวิวัฒนาการไม่ถึงขีดสุดเนาะคุณโยมเนาะ ดังนั้นเมื่อมันวิวัฒนาการมาจนเป็นธาตุรู้ระดับปฐมภูมิจึงวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆเป็นจิตที่มีเขาเรียกว่าเป็นธาตุรู้ที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆคุณโยมจากสัตว์เซลล์เดียวก็เป็นสัตว์หลายเซลล์ที่มีความละเอียดมีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆกลายเป็น สัตว์หลายเซลล์กลายเป็นปลากลายเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลาน จนกลายเป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมวิวัฒนาการมาจนเป็นมนุษย์ณขณะนี้เราคือขีดสุดของวิวัฒนาการทางจิตนะณขณะนี้นะเป็นขีดสุดของวิวัฒนาการทางจิตแล้วเพราะพลังงานรูปแบบต่างๆก็วิวัฒนาการมาเหมือนกันแต่อยู่ในรูปแบบหรือสถานภาพที่ต่างกันนั้นมนุษย์จึงเป็นวิวัฒนาการทางจิตในขีดสูงสุดณปัจจุบันแห่งนี้งั้นกว่าจะวิวัฒนาการมาเป็นธาตุรู้และซับซ้อนขึ้นมันมีความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์อยู่แค่ตัวเดียวคุณโยมนะสัตว์เนี่ยมีสัญญาอยู่3ประการมนุษย์มีสัญญาอยู่4ประการ โดยข้อแตกต่างของมนุษย์กับสัตว์เนี่ย มีเพียงแค่ข้อเดียว มนุษย์และสัตว์รู้จักรักตัวกลัวตายเหมือนกัน จะเป็นมนุษย์ก็ช่าง จะเป็นสัตว์ก็ช่าง จะรู้จักรักตัวกลัวตายนะ 2 มนุษย์และสัตว์รู้จักกินและนอน มนุษย์ก็เหมือนกัน สัตว์ก็เหมือนกัน กินและนอน 3 ก็คือรู้จักเสพกาม มนุษย์ก็เสพกามนะ สัตว์ก็เสพกามนะ แต่ตัวที่4เนี่ยที่สัตว์ไม่มีแต่มนุษย์มีคืออะไร รู้จักผิดชอบชั่วดี เรียกว่าธรรมสัญญา มนุษย์มีข้อนี้จึงแตกต่างจากสัตว์ จึงถือว่ามนุษย์เนี่ยเป็น ขีดสุดของวิวัฒนาการณขณะนี้นะ ณขณะนี้มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นขีดสุดของวิวัฒนาการทางจิตแล้ว นั้นเมื่อวิวัฒนาการมาถึงจุดสูงสุดจนเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยคุณโยม ต้องทำอะไรต่อ ต้องเรียนรู้มากพอที่จะกลับไปสู่สถานะเดิม แต่ในแบบใหม่นะ ไม่ใช่กลับไปโง่บริสุทธิ์เหมือนเดิมนะ กลับไปสู่สถานะเดิม แต่ในรูปแบบใหม่คืออะไรคุณโยม เราเริ่มต้นจากพลังงานที่มีแสงมีบริสุทธิ์แต่โง่บริสุทธิ์เนี่ยต้องเรียนรู้มากพอที่จะกลายเป็นพลังงานที่มีแสงบริสุทธิ์และทรงปัญญา ไม่ใช่โง่นะ ทรงปัญญา ถ้าเปรียบเทียบก็คืออะไร จากอวิชชาเนี่ยกลายเป็นวิชาไง จากจิตที่มีแต่อวิชชาเนี่ย ก็ทำให้มันกลายเป็นจิตที่มีแต่วิชา คือเป็นจิตเป็นพลังงานที่ทรงปัญญา คือรู้แจ้ง เรียกว่าวิชา อันนี้เป็นการวิวัฒนาการของจิตนะคุณโยม